มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์
สวัสดีค่ะเบลวริศราจากค่าย Home Run Music ค่ะ คือจะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดว่าจะเกิดสิ่งนี้กับเบลนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเพลงน่ารักน่ารักแล้วนะคะ รอบนี้เรามาแบบเท่ๆขรึมๆ วาย ทู เค นะคะ เพลงนี้นะคะตามชื่อเพลงนะคะคือโคตรไม่แฟร์นะคะ พูดถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนคู่หนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่ จะเป็นแฟนก็ไม่ใช่นะคะ แล้วเขาไม่ได้ treat เราเหมือนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นหรือว่ารู้สึกว่าเราเหมือนรักเขามากกว่าที่เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โคตรไม่แฟร์เลยวะนี่คือเพื่อนหรือว่าเป็นแฟนวะอะไรประมาณนั้น
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อันนี้อันนี้บิดมานี่ก่อน
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงที่สี่นะคะ หลังจากที่ไปญี่ปุ่นมานะคะ ก็กลับมาแล้วทำงานเลยนะคะ สนุกค่ะ แต่ว่าอยากกลับมาทำงานมากเลยค่ะปลอม <laughs> อยากกลับมาทำงานค่ะ เพราะว่าอยากถ่าย เอ็ม วี เพลงนี้เพราะรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่สนุกแน่นอน เพราะว่าเป็นเพลงที่เราฉีกกฎทุกอย่างของความเป็นเบลลิซ่านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองอะไรที่มันใหม่ขึ้น เราอยากลองที่มันดูร็อกขึ้นนะคะ ฝากด้วยจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่า feedback จะเป็นยังไง และไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะตอนนี้ ว าย ทู เค มาก อันนี้เป็นอีจุ๊บแจงเวอร์ชัน วาย ทู เค เวอร์ชันดีหน่อย ถ้าเป็นจุ๊บแจงจริงๆต้องลูกทุ่งนะ เอ็ม วี เหรอคะ เอาจริงๆเพลงนี้มันก็จะมีความแบบดุดัน จะมีความจิกกัดนะคะ อีกคนนึงว่าแบบว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์ เธอไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็จะมีความแบบว่าโตขึ้นจากเดิมนะคะ จากแบบว่าเสื้อตัวเล็กนะคะ ทุกคนก็จะเห็นถึงความแตกต่าง ในหัวแบบว่าตอนแรกมันคือ high school ค่ะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าการถ่ายทอด high school มันมันมาเยอะแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเราอยากทำอะไรที่มันต่างออกไปนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้เทรนด์ ว าย ทู เค มันกำลังมา แล้วก็เลยหยิบยก ว าย ทู เค ขึ้นมาในใช้ใน เอ็ม วี นี้ค่ะ ที่จริงแล้วเพลงนี้นะคะ ก็ได้พี่โจนะคะ ซึ่งก็เป็นมือกลองของวงเบลเอนะคะ ได้แต่งเนื้อเพลงนี้แล้วก็ได้ arrange เพลงนี้นะคะ ยกความดีความชอบให้นะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนแนวค่ะ ตอนแรกก็จะมีความเป็นแบบป๊อปใสๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นป๊อปพังนะคะ ก็ได้ถือโอกาสได้โตขึ้นนะคะ
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเธอคงไม่แคร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง
ครับผมว่าตอนนี้ผมก็มารอดูคอนเสิร์ตนะครับผมของน้องเบลนั่นเองนะฮะก็จริงๆน่าเป็นครั้งแรกๆเลยที่ได้มาดูใกล้ขนาดนี้นะครับผมใกล้เวทีมากไม่รู้บัตรเท่าไหร่นะ ต้องถามถามพี่ติ๊กบัตรเท่าไหร่ใกล้ขนาดนี้ ปาล์มปาล์มดีจันตัวสั่นแล้วใช่ไหม เกิน เราจะโยกไปด้วยกันโยกแบบ
สนุกครับ ซี อี โอ ครับผมขอมาอีกครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวก็เจอกับ เอ็ม วี หน้านะครับ ซินซินนะครับ
เฮ้ย
ก็จะมีทะเลกับน้องปาล์มเป็น
เฮ้ย
ครับ
พระเอก
จื้อ
เราเราโดนจ้างแบบรายปีเหรอเนี่ย
หลายปีหลายปี
แพ็กเกจนะฮะ
ขายเหมาขายเหมา
Subscription
ขายเหมาอะ
วันนี้สนุกครับก็ production ครับสุดยอด
แล้วก็เอาจริงๆนะ คือกล้องเนี่ยอยู่ซอยข้างบ้านผมเองฮะ เดินมายังได้เลยนะ มันมาปิกนิก คุณตื่นกี่โมงก่อน
ตีห้า
เฮ้ยเท่าๆกันเลยผมเจ็ดโมงนิดๆ
โคตรไม่แฟร์
โคตรไม่แฟร์เฮ้ย
เฮ้ยไร้กาดไร้กาด
เขาขายของได้อะแค่เข้ามาไหนครับ เกี่ยว ไม่เกี่ยวฝากติดตามแล้วกันฮะ
ดูกันครับดูกันครับ
สนุกมากนะคือเป็นค่ายพี่น้องกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันบ่อยมากขนาดนั้นแต่จะเจอกันตามงานแบบร้องเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นครั้งแรกของเบลที่ได้ร่วมงานกับพี่ทะเลแล้วก็พี่ปาล์มด้วยนะแต่เราก็รู้จักกันมาสักพักนึงแล้วก็รู้สึกสนุกมากดีใจมากแล้วก็รู้สึกไม่เกร็งเลย
ผมถึงกับทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเลย เขิน
เขินบอกเรียวเลย
เขินเขิน
ตัวแม่ไปอีก
ตัวแค่จะแพ้เมื่อเอ้ยตัวแค่จะแพ้แม่เอ้ยแค่แม่จะแค่เพื่อเอ้ยยังไม่ถูกสักที ตัวแม่จะแคร์ ได้เลยน้องๆ เอ็กซ์ต้าทุกคนน่ารักมากรวมถึงพี่ๆทีมงานกินใจที่เราก็ทำงานมาด้วยตั้งแต่ เอ็ม วี แรกนะคะจนถึง เอ็ม วี นี้ทุกคนก็ยังอยู่กับเราแล้วก็รู้สึกว่าทำงานง่ายมากๆแล้วก็สบายใจมากๆนะคะก็รู้สึกว่าเป็นวันที่ดีมากๆเพราะว่าโอบล้อมไปด้วยคนที่เราคุ้นเคยรวมถึงน้อง เอ็กซ์ต้าบางคนก็คือมาจาก เอ็ม วี เสื้อตัวเล็กนะคะก็ไปจับผิดกันได้นะคะว่าใครอยู่ใน เอ็ม วี เสื้อตัวเล็กบ้างค่ะก็ฝากเพลงของเบลด้วยนะคะซิงเกิลที่สี่นะคะโคตรไม่แฟร์นะคะก็ไปฟังกันได้นะคะที่สตรีมมิ่งนะแล้วก็ YouTube Home Run Music นะคะก็ฝากด้วยนะคะ
เรายึดครองโฮมรันแล้วเหรอ
ใช่ มันเป็นช่องของเราแล้ว แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์สนุกๆ
ต้อง
จากพวกเราชาวโฮมรันด้วยนะครับผม
เฮ้ยโฮมรันมิวสิกบอยเอ้ย
เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับผม เพลงนี้มีชื่อว่า
โคตรไม่แฟร์
ของ
ของเบลวริศรา
เจอกันเฮ้ย ลืมได้ไงฝากเบคเก็ตฝากผมนะครับผม แล้วก็คริส แล้วก็ปาล์ม แล้วใครอีกคนนะ
แล้วก็เขมภูมิครับโฟกเขมภูมิฮะ
ครับผม พวกเราสี่คนนะครับผม ก็เดี๋ยวมีผลงานสนุกๆ แน่นอนปีนี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
เย้แล้วเจอกันฮะ
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเธอคงไม่แคร์เธอไม่ได้คิดอะ อะไร เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง ก็คงเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง Just say goodbye.